สวัสดีท่านผู้ชมทั้งบ้านค่ะ คืนนี้ก็ มาเอาต่อนะคะ อาจารย์สามารถเนาะค่ะ เอฟ ซี เข้ามาแล้วเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ กดติดตามกด subscribe ด้วยค่ะเด้อ พี่อาจารย์อยู่พี่พี่น้อง
โอ้ยออกมาหาข่อยกันแบบข่อยมาหอดก้อนงูเนาะ ถ่ายอยู่หันล้าวันนี้ข่อยถ่ายกล้าอยู่เพราะว่าพากันนั่งมาอยู่รถเป็นรถมาจะเปิดประตูลงรถ
กำลังพ่นก่อนว่ามีเท่าใด ครบ
เตรียมพร้อมเด้อพี่น้องเด้อคลิปคลิปนี้คือคลิปกำลังจะเดินทาง
เอาง่ายๆนับเอาคู่ไผคู่มันผู้ใดบ่มีคู่
เจตู
ในส่วนที่สามตัวพิมพ์รอแป๊บนะครับ
ตอนนี้
ไปมองไป
เพิ่นสิพาไปทางเมมว่าสั่นพี่น้อง คือว่าจังสั่นเนาะบาทนี่ เอาตามตามค่ะ นี่ไปมองเพิ่นเผาศพ พี่น้อง เมื่อนี้มาแปลกเด้มามอง
โอ้ยเบิ่งดูหวานเวียนเทียน
มองเขาเผาศพว่าสั่น ย่างที่หลังหมู่เหรอเว้ย
เดี๋ยวเบิ่งเดี๋ยวขึ้นหวานเวียนเทียน
มอนบ่ผู้ใส่เด่น
ผู้น่ะนี่แหม่เบิ่งดูหุ่น
ยังมีคนอยู่ทางหลังเขาอยู่กะตันเบิ่งทางหลัง
เวียนเทียนว่าเบิ่งดู
เอาคือมืดแท้ อาจารย์นวยานเนาะพี่น้อง ใครแหน่มาหลายคนอุ่นใจ น้ำกับเจ้าการไว้ๆในเด้อแม่ ไปเอิ้นถากะยะถา ขึ้นรถถา
จะดึงไปไว้เด้อยานี่
เอ้ยพี่น้องกดไลค์กดแชร์ทำไม อยู่เริ่มอยู่ท้ายหมู่และล่ะตอนนี้
อาจารย์พาไปน้อย
ที่เพิ่นประซุ่มเพิ่งของ
อาจารย์ไปไหน
เจ้าอาวาสเนาะค่ะเนาะเจ้าอาวาสที่เฮาสิไปขออยู่กุฏิเพิ่นค่ะ อืมเด้อค่ะเด้อ อาจารย์เรามาขออนุญาตก่อน
เอากดไลค์กดแชร์เด้อค่ะบัดนี้
ยังมีเสียงออมๆน้ำกลนอีกอยู่พุ่น
ผมมานั่งทีแรกนะครับหันหน้าเข้าเมนนี้เสียงเหมือนเอาไม้ขูดข้างเมนมาเลยแค่ แค่แค่ผมก็นั่งฟังนะครับทีแรกมาฝึก สมาธิตรง หน้าเมนนี่นะครับ นี่ก็เหมือนเกียร ตีไหลผมเลย ทีนี้ครับลืมตาผมก็ เดินลงไปไปหาอาจารย์อาจารย์
อาจารย์
นอนรอผม
อาจารย์ที่ขาวเถอะ หน้าขาวเถอะทาแป้งว่าบ่
หน้าขาวผมผมเป็นคนไม่ทาแป้งสักทีครับไม่ทาเลย เอาจริงๆครับแป้งผมไม่ทา แป้งผมไม่ทา
แต่แนวถามเนาะ คนล่ะ
หน้าขาวนี่ต้อง เป็นปกติแล้ว
คนเก่าคนเดิม นี่แหละนั่งช่วงกลางตรงที่ราง ดันเข้าดันออกผมมานั่งอยู่คนเดียวอาจารย์ว่าอยากเห็นเลขเป็นหวย ให้มานั่งหันหน้าเข้าเมน ผมก็มานั่งคนเดียวจริงๆ แต่ก็ถูกจริงๆ เขาจะให้ปักตรงไหนล่ะ
ร้อยเจ็ดร้อยละ
เขาจะให้ปักตรงไหนล่ะทำไมปักยากจริง แค่แค่คนเดียว ทั้งปวดทั้งกล้าทีแรก มาทีแรกนี่ใจนี่โอ้ย ตึบตับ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 ทำยังไงจะให้ใจมันนิ่งได้ <laughs> นี่นะครับ ฝึกจากจุดนี้ตรงนี้เลย เพราะก่อนที่ผมสมัยเป็นลูกศิษย์วัดก็ฝึกสมาธิมาตลอด ก็เลยอาจารย์ว่าอยากเห็นเลขเห็นหวยมันนั่งตรงนี้ ผมก็เลย ทำตามท่านพระอาจารย์ที่ผมไปฝึก
เจอแล้ว
เสียใจ
เป็นจังไดพ่อ
พระเอกผมตัวนี้
เป็นจังไดตรงวัดนี้ได้ไป
ไม่ ก็ละ
มาเดี๋ยวเราไปคุยกัน
เออ
ไป
เดี๋ยวมันจะไม่ทันเพื่อน เดี๋ยวค่อยคุยกัน ไฟอยากเข้าห้องน้ำเจ๊แดงเขาแม่ เข้าเลยค่ะ
ไปมาแล้วค่ะ
หาเข้าแล้วยัง
เข้าแล้วค่ะ
ป้าคือเก่งแท้
มีความรู้สึกยังไง
โอ้ป้า เรามาทำอะไรกันที่นี่
วันนี้มาทำอะไร
คนขึ้นหลายแท้
จะมาขอสุขภาพครับพี่น้อง
ขอโชคลาภ ป้า
ตรง
ใช่อยู่ดอก
นอนเด้อพี่น้องเด้ออย่าเป่านอนเด้ออยู่เป็นหมู่กันเด้อ
กุฏิแล้วนะครับ
ที่ลุกยากไปแล้ว
เออคือเมียแท้
เนี่ย เหนื่อยนะ
มันบ่แม่นเมียน้ำยางดอกมันเมียน้ำขากล้อง
ตอนวันนี้ ตอนวันนี้มากับก้าแล้วก็มากับคุณแม่ เอฟ ซี นะครับมาช่วยกันทำความสะอาดความสะอาด
มาอยู่มันแปลนก็
นะครับ
แม่ก็พ่อเกิด
คนอยู่ว่าอาจารย์
ไม่ทราบเหมือนกัน
พระศีลพระศีลนี่กันปิดปากได้ก็ดีเด้อ
เดี๋ยวไปปิดผมจะปิดเสียงโทรศัพท์ไปก่อน ยังไงนี่ครับมันมาออกสามตัวหน้าแล้วก็ไอ้สามตัวล่างแล้วก็สามตัวข้างบนข้างหน้าหมดเลย
ผมขี่คอผมหนา
ครับ ตัวเด็ด สามตัว ให้เห็นชัดๆแจ้งๆเลยทีนี้ เพื่อ เอฟ ซี เพิ่นวันนี้ เอฟ ซี เพิ่นสู่ทั่วโลกเลยทีนี้ เอาสามตัวเด็ดๆเลยเป็นรอยมา หรือสังกะสีดังหรืออะไรจะดังก็ได้ ตอนนั่ง การนั่งนี้เห็นเสืออยู่ทางด้านหลังผมนี้ เขาชมทางที่นี่นะ เอฟ ซี คนอย่างคุณแม่ เขาโทรมาหาผม ว่าเห็นทางด้านหลังของอาจารย์นี่เห็นมีเสือ เอาทีนี้เสื้อผมก็ไม่มีลายเสือผมใส่เสื้อขาวได้คุยกับ คุณแม่นั่นอยู่
สอง ฮะ ตัวแรกตัวใด สี่ สี่วันที่ สี่แล้วก็สอง
ที่เงียบ
สี่สองห้า
สี่สองห้า
สี่สองห้านะครับผม
สี่สองห้า
โอ้แต่ทูบนี่ก็สวย
สี่สองห้า อืมที่ไหนทูบคือกลมดี
ทูบก็สวย
กลมเป็นเลขศูนย์
อ๋อนี่ไงตัวหนึ่งตัวศูนย์
หนึ่งศูนย์
สามตัวสองตัว
ครับสามตัวสองตัวนี้ครับหนึ่งทูบ
หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์นะครับ
สี่สองห้า
ศูนย์
ครับ
หนึ่งศูนย์กับสี่สองห้า
หนึ่งศูนย์กับสี่สองห้านะครับ
หนึ่งศูนย์สี่สองห้าศูนย์เจ็ดวันนี้ธูปจุดก็หนึ่งศูนย์ นี่ครับ
ครับ
แปลกเปล่าทีนี้ <laughs> เอาจริงๆครับมีตัวนี้เป็นหนึ่งตัวนี้เป็นศูนย์
ค่ะเป็นแนวทางเด้อค่ะใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
สี่สองห้า หนึ่งศูนย์